ตุ๋นให้ไปเปื่อยเลยนะคะ ตีนไก่ ปรุงรสด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ตีนไก่ของเรามีรสชาติในการประกอบอาหาร กลิ่นหอมมากเลยนะคะเนี่ย วันนี้เราจะตำตีนไก่กินกันนะคะ หอมมาก ใกล้จะเปื่อยแล้วนะคะ ตุ๋นอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ไก่เริ่มเปื่อยแล้วจ้า น่ากินมาก
แหงที่โตโยต้า
ตีนไก่เปื่อยแล้ว อืม เปื่อยจนยุ่ยเลยนะคะ กินง่าย รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลย อืม เป็นตาแซ่บอีกแล้ว อืม